สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกับพวกเฮาบอล อบต. ครบเครื่องเรื่องฟุตบอล มื้อนี้เฮาสิมารายงานผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ลงเตะกันในมื้อคืนนี้นะครับ กับสิมาปรีวิวฟุตบอลยูโรป้าลีกที่สิฟาดแข่งกันในคืนนี้ 2 คู่นะครับ โดยเลือกคู่เด็ดๆคือแมนยูกับอาร์เซนอลนะครับ ที่เป็นไฮไลท์ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนนี้ลงเตะไปทั้งหมด 8 คู่นะครับ โดยที่ผลก็สิมีคู่แรกครับ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเอาชนะกลาสโกว์เรนเจอร์ไป 4 ประตูต่อ 0 ได้ประตูจากเอฟซัน อัลวาเรซ สตีเวน เบิร์กฮุย โมฮัมเหม็ด คาดุด และปิดท้ายด้วยสตีเวน เบิร์กไวน์นะครับ คู่ที่ 2 ก็สิเป็นไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านรับการมาเยือนของสปอร์ติ้งลิสบอน โดยแฟรงก์เฟิร์ตก็แพ้คาบ้านครับให้กับลิสบอนไป 3 ประตูต่อ 0 ครับ โดยลิสบอนได้ประตู 3 หน่วยจากมาคัส เอ็ดเวิร์ด ตินเกา แล้วก็นูโน ซานโตสครับ คู่ต่อมาก็สิเป็นบิ๊กแมตช์ครับ นาโปลีเปิดบ้านถล่มลิเวอร์พูลไป 4 ประตูต่อ 0 นะครับผม ถือว่าผิดการคาดหมายครับ ได้ประตูจากซิลินสกี้ อองกีซา ซิเมโอเน่ แล้วก็ปิดท้ายโดยซิลินสกี้คนเดิมครับ ลิเวอร์พูลได้ประตูตีไข่แตกจากหลุยส์ เดียอาซครับ ต่อไปนะครับ แอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านชนะปอร์โตไป 2 ประตูต่อ 1 คู่นี้มีดราม่าท้ายเกมนะครับ โดยแอตมาดริดได้ประตู 2 ประตูจากมาริโอ เฮอร์โมโซ อองตวน กรีซมันน์ และปอร์โตได้ประตูตีไข่แตกจากมาตุส ยูริเบนะครับผม คือคู่นี้ได้ประตูกันในนาที 90 บวกทั้งสองทีมเลยนะครับ ต่อมาครับ คลับบรูชเปิดบ้านชนะเลเวอร์คูเซน คู่นี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เลเวอร์คูเซนก็ฟอร์มบ่ดี คลับบรูชก็ฟอร์มดีก็ตามฟอร์มครับ เฉือนไป 1 ประตูต่อ 0 คู่ต่อมาครับ บาร์เซโลนาเอาชนะวิกตอเรียเพลเซนไป 5 ประตูต่อ 1 โดยบาร์ซ่าได้ประตูจากฟองคิสซีเย่นะครับ 1 หน่วย แล้วก็เฟรัน ตอเรส 1 หน่วย อีก 3 หน่วยเป็นแฮตทริกของโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้นะครับผม วิกตอเรียเพลเซนได้ประตูเตะไข่แตกจากยาน ซีโคล่าครับผม คู่ต่อมาครับ อินเตอร์แพ้ให้กับบาเยิร์นไป 0-2 นะครับผม โดยบาเยิร์นได้ประตูจากเลรอย ซาเน่ แล้วก็เป็นการเขาทำประตูเข้าเจ้าของนะครับ ของอินเตอร์คืออัมโบรซิโอ คู่สุดท้ายครับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านเอาชนะมาร์เซย์ไป2-0 โดยได้ประตูจาก เกียนริชาร์ลิสัน ไป 2 ประตูเลยครับช่วงท้ายเกมครับ ต่อมาก็สิเป็นการพรีวิวฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับผม ที่สิฟาดแข่งกันในคืนนี้ เข้าไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เปิดบ้านรับการมาเยือนของ เรอัลโซซิดัด โดยเตะที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเวลาตี 2ครับ ผลงานฟอร์ม5 นัดหลังสุดของแมนยูนี่ ดีขึ้นเรื่อยๆครับ โดยชนะ 4 นัด จาก5 นัดครับ แล้วก็แพ้ไป 1 ก็คือว่าฟอร์มกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ โดยล่าสุดก็เปิดบ้านถล่มอาร์เซนอลไป3-1 โซซิดัด5 นัดหลังสุดก็ ฟอร์มบ่ดีปานใดครับ ชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 โดยล่าสุดเป็นการเปิดบ้านเสมอแอตมาดริดไป1-1ครับ แต่ว่า นอกนั้นก็ฟอร์มยังบ่ค่อยดีปานใดครับ ความพร้อมของแมนยู สิ บ่มีอองนีมาร์เซียลคนเดียวครับ นอกนั้นก็สิพร้อมหมด แต่คาดว่าเทนฮากน่ะสิมาแบบโรเทชันนะครับ เพราะว่า นัดที่แล้วก็บดกับอาร์เซนอลมาหนักพอสมควรนะครับ โดยคนที่สิลงก็คือกัปตันแม็กควายครับโตเก่งแล้วก็ คาซิมิโร่โรนัลโด แองนี่ เอเลนกาพร้อมครับ ประมาณนี้ เรอัลโซซิดัดก็สิเกมนี้ก็สิขาดมิเกลโอยาซาบาวกับมาตินเมเกลานนะครับผม ที่สิลงบ่ได้เพราะว่าเจ็บ นอกนั้นนำทัพโดย ดาบิดซินวา อาเมดอาลีโซ อูมาซาดิก พร้อมลงสนามเจอกับแมนยูครับ แล้วก็คู่นี้ผมคิดว่า แมนยูสามารถเอาชนะได้นะครับบ่ยากครับประมาณ 2-0 ครับ เพราะว่า ดูจากฟอร์มการเล่น ที่แมนยูดีขึ้นเรื่อยๆ สวนทางกับโซเซดัดฟอร์มลุ่มๆดอนๆครับ บ่ได้ต่อเนื่องปานใด นะประกอบกับแมนยูได้เตะในบ้าน ผมเชื่อว่าแมนยูชนะได้บ่ยากครับ 2-0 3-1 ได้เลยครับ คู่ต่อไปครับผม อาร์เซนอล บุกไปเยือน FC ซูริกจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เตะที่สนามสตาดิโอ เล็กซิลุนนะครับ 5 ทุ่ม 45ครับคู่นี้เตะเร็วแน่จักหน่อย ฟอร์ม หานัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านซูริก แพ้2นะครับชนะ3โดยเป็นการแพ้2นัดล่าสุดเลยครับต่อลูกาโนและบาเซิลฟอร์มก็เริ่มตกลงไป อาร์เซนอลก็ คือกันครับ นัดล่าสุดก็พลาดท่าแพ้ แมนยูไป 3-1 หลังจากที่ชนะรวดมา ผมว่าเกมนี้ต้องเป็นการเรียกความมั่นใจของอาร์เซนอลได้แล้วล่ะครับ ความพร้อมของซูริกนะครับผม บ่มีตัวเจ็บบ่มีตัวแบนครับผม พร้อมเปิดบ้านรับปืนใหญ่เต็มที่ นำโดยกองหน้าตัวเก่ง โดนิส อาฟดีเยน แล้วก็ ไอเยกุล แล้วก็กูเอเลโล พร้อมที่สิลงสนามเจออาร์เซนอลครับ ส่วนอาร์เซนอล ตัวเจ็บนี่ ก็สิมีตัวเดิมๆแหละครับ พวกเอลนานี ปาเต เนซันครับที่บ่พร้อมที่สิลง นอกนั้นพร้อมหมดครับ แต่ว่าคาดว่าอาร์เซนอลน่าสิมาโรเทชันเช่นกันครับ เพราะว่า ต้องเก็บตัวเตะในลีกคือกันครับกับของแมนยู คือ โตที่พร้อมที่สิลงก็น่าสิเป็น มาควินยอดครับ ปีกบราซิล ฟาบิโอ วีเอลล่านักเตะใหม่ เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียครับ พร้อมล่าตะข่าย คู่นี้ผมมองว่า ซูริกฟอร์มหลังๆมาบ่ดี อาร์เซนอลอาจสิพลาดท่าแพ้แมนยู แต่ว่านอกนั้นเขาก็ชนะเก็บรวดได้ บ่ยากครับที่อาร์เซนอลสิบุกมาเก็บชัยชนะจากซูริก ผมมองว่า ด้วยเกมบอลที่เหนือกว่า อาร์เซนอลสามารถเอาชนะได้ 2-0 3-1 คือกันครับ ถ้า ฟังแล้วเบิ่งแล้วถูกใจถูกคิงฝากกดไลค์กดติดตามให้พวกเฮาบอล อบต.ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลนำเด้อครับ ขอบคุณครับ